Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของมิติพิศวง ท่านท้าวธตรฐมหาราชคือใคร มีจริงหรือไม่มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากท่านจี้กงนั่นเอง ซึ่งเมื่อข้าพเจ้านั้นนะครับเข้าไปด้านในนะครับโดยมีท่านเทวดาเนี่ยพาเดินชมสวรรค์ ข้าพเจ้าก็เห็นเทวดาอยู่หลายท่านด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่า ท่านที่ข้าพเจ้าจำได้อย่างแม่นยำอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ เทพผู้หนึ่งกำลังที่จะดีดเครื่องดนตรีแบบเครื่องสีนะครับคล้ายๆกับพิณอันใหญ่มากๆนะครับคล้ายๆกับเครื่องดนตรีแบบฮาร์ปตามรูปนะครับแต่อันใหญ่เท่าคนเลยนะครับเรียกว่าถ้านั่งอยู่ก็คือสูงกว่าคนนั่งนั่นเองนะครับ และดูดีอย่างมีความสุขนะครับ ดูแล้วนะครับท่านน่าจะคือท่านท้าวธตรฐมหาราชนั่นเองท่านคือใครล่ะนะครับ คำตอบก็คือท่านก็คือ ผู้ปกครองนะครับทางทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุนะครับแต่ถ้าเชื่อแบบจีนก็คือชวีหมีซานั่นเองนะครับอำนาจพลังของท่านเนี่ยอยู่ที่เรื่องของเสียงดีดที่ออกมาจากพิณ ซึ่งนะครับถ้า คนหรือใครก็ตามนะครับคนที่ฟังดนตรีเนี่ยซึ่งเป็นคนดีนะครับถ้าเป็นคนดีมีศีลธรรมนั้น จะฟังเสียงดนตรีด้วยความไพเราะเพราะพริ้งอย่างมากๆนะครับเรียกได้ว่าฟังเสียงสวรรค์นั่นเองนะครับแต่ถ้าพวกคนไม่ดีหรือคนทุศีลได้ฟังดนตรีอันนี้แล้วก็ จะเจอพลังทำลายล้างจากพิณนะครับเรียกได้ว่าเสียงพิณจะกลายเป็นอาวุธมหาปลัยนะครับเรียกว่าไฟมาลายกัน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ย่อยยับนั่นเอง หรือกล่าวง่ายๆว่านะครับจะไพเราะ มีความสุขสำหรับคนที่ดีนะครับและทำลาย คนไม่ดีให้ย่อยยับพินาศไปคามือนั่นเอง และมีความเชื่อกันว่านะครับท่านท้าวธตรฐนั้นนะครับ เป็นผู้คุ้มครองแผ่นดินแห่งทองคำนะครับที่มีความเหลืองอร่ามนั่นเอง ซึ่งเรื่องที่ท่านเทวดานะครับ ท่านเล่าให้ฟัง ท่านเล่าให้กับข้าพเจ้าฟังนะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็คือท่านบอกว่า เห็นไหมล่ะที่มนุษย์ทั้งหลายลำบากนะครับธรรมชาติแปรปรวนนะครับเพราะว่าทำบาปทำกรรมกับธรรมชาตินะครับเช่นเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ภูเขาหัวโล้นนะครับทำให้อากาศแปรปรวนต่างๆนะครับขาดจิตสำนึกที่ดีซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนั่นเองก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ความเห็นแก่ตัวความไม่รู้จักพอนะครับและ ใกล้ถึงยุคที่คนดีนะครับจะได้ทองคำหรืออยู่ในแผ่นดินทองคำแล้วนะครับรวมถึงคนชั่วนะครับจะถูกไฟมลายกันทำลายล้างให้สิ้นซากอีกด้วยนะครับ เลือกเอาเองนะครับว่าคุณจะอยู่ในแผ่นดินแห่งทองคำ หรือแผ่นดินแห่ง ไฟนรกบาลัยกันนั่นเองทุกคน ทุกท่านเลือกที่จะอยู่ได้ ด้วยความเชื่อแต่ละบุคคลนั่นเอง และการกระทำอันด้วยกรรมแต่ละบุคคลเป็นสำคัญ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ